สอนเล่น Attack on Titan Revolution และในที่สุด map นี้ก็เดินทางมาถึงอัปเดตที่ สาม แล้วนะครับ และอัปเดตที่ สาม เนี่ยจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ มาที่อย่างแรกก็จะเป็นเรื่องระบบเทรดนะครับผม ซึ่งของที่สามารถเทรดได้เนี่ยจะเป็นพวกไอเทมของสวมใส่ artifact แล้วก็พวก perk ตระกูลแล้วก็เซรุ่มนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเทรดของได้ตั้งแต่จุติหนึ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งจุติหนึ่งเนี่ยจะสามารถเทรดของได้พวกของสวมใส่และไอเทมนะครับ และจุติสองเนี่ยก็จะสามารถเทรดพวก perk และ artifact ได้นะครับ และจุติสามเนี่ยก็จะสามารถเทรดตระกูลได้นะครับ และสุดท้ายที่จุติสี่นะครับผมก็จะสามารถเทรดเซรุ่มได้นะครับ และอย่างต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเซต loadout นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะคล้ายๆเซตไอเทมใน อาร์ โอ วี นะครับผม ซึ่งเราเนี่ยสามารถเซตไอเทมไว้และสามารถไปเล่นเซตอื่นได้นะครับผม ก็ประมาณเซตไอเทมใน อาร์ โอ วี นะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะเป็นระบบของ game pass นะครับผม สายฟรีเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งอัปเดตอย่างต่อมานะครับผมก็จะเป็นการอัปเดตไอคอนการ์ดจุติใหม่นะครับผม ซึ่งมันเนี่ยดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัวอย่างเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผม และก็ยังมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันมาใหม่ สาม ท่านะครับผม ซึ่งสามารถซื้อได้โดยการใช้ Robux นะครับ และก็อย่างที่เห็นไปในต้นคลิปนะครับ แอดมินได้ทำการเพิ่ม map ใหม่มานะครับผม และ map ใหม่เนี่ยก็เป็น raid ใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็น raid ของแอนนี่นะครับผม ซึ่งฉากเปิดตัวก็ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งต่อมาก็จะเป็นทีเด็ดของคลิปนี้เลยนะครับผม ก็คือไททันหญิงนะครับ ซึ่งโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และการกดโจมตีธรรมดาจะเป็นการต่อยและเตะรัวๆนะครับ และเมื่อเรากดต่อยหนักเนี่ยแอนนี่เนี่ยจะทำการหมุนตัวและเตะแบบนี้เลยนะครับ และมาที่สกิลแรกนะครับ Roundhouse Kick นะครับ จะเป็นการหมุนตัวและเตะและสร้าง damage เอ โอ อี นะครับ และต่อมาสกิลที่สองนะครับ Side Kick ซึ่งจะเป็นการถีบไททันไปข้างหลังนะครับ และจะทำให้ไททันกระเด็นไปข้างหลังและตายทันทีนะครับ แต่ว่ามันจะตายทันทีเฉพาะไททันปกตินะครับ และต่อมาท่าที่สามนะครับ Shriek จะเป็นการกรีดแล้วทำ damage เอ โอ อี นะครับ และตัวเราก็จะฟื้นฟู เอช พี ภายในเวลา สี่ วินาทีนะครับ แล้วก็จะทำให้ไททันรอบข้างเนี่ยติด stun ด้วยนะครับ และต่อมาที่สกิลที่สี่นะครับผม Grapple จะเป็นการจับไททันแล้วเหวี่ยงลงพื้นและสร้าง damage เอ โอ อี นะครับผม และต่อมามาที่ passive นะครับผม Crimson Bloom เมื่อเรา combo ตีธรรมดาครบ สาม ทีนะครับผม ตัวเราเนี่ยจะเข้าสู่สถานะ Crimson Bloom นะครับ ตัวหมัดของเราเนี่ยจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม และตัวเราเนี่ยจะตีแรงขึ้นและตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มี passive ที่สามารถเลือก passive ของไททันตัวอื่นมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง อย่างนะครับผม ระหว่างไททันเกราะและไททันจู่โจมนะครับ และกลุ่มดาวของไททันหญิงก็จะมีความสามารถประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการอัปเดต skin ใหม่ของไททันหญิงและไททันเกราะมาด้วยนะครับ ซึ่งสอง skin นี้เนี่ยจะเป็น skin ที่ได้จากกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมของไข่อีสเตอร์ที่มาตอนนี้เลยนะครับผม ซึ่งสำหรับ gameplay ของไททันหญิงเนี่ยก็จะเป็นประมาณในคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จะเป็นการสรุปตัวอัปเดตใหม่ของเกม Attack on Titan Revolution แบบคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ผมก็จะไปลองเล่นไททันต่อแล้วนะครับ เพราะผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับผมก็มานั่งทำคลิปนี้ก่อนนะครับ คือหลังจากจบสงกรานต์มาเนี่ยผมแทบไม่ได้ทำคลิปหรือไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับผม คือผมเนี่ยแทบจะไม่ว่างเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้เป็นคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนใครสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเหมือนกันนะครับผม ผมเนี่ยจะพยายามตอบตลอดนะครับ ส่วนคอนเทนต์เนี่ยผมจะพยายามคิดแล้วอาจจะมาลองทำดูอีกทีนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันครับ